สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ มาจากเต็นท์ พี เอส อ่างศิลาชลบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมานำเจ้าสองคันนี้เลย คันหนึ่งก็เป็นรถเก๋งซีดานนะคะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นแฮชแบ็กนะคะ แต่ก็เป็นตระกูลอีโคคาร์ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของสองรุ่นนี้ แต่ถ้าจริงๆแล้วมันแตกต่างกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะคะ ภายในเอ่ยภายในเหมือนกันหมด แต่จะแตกต่างกันแค่รูปลักษณ์ภายนอก เดี๋ยวมิ้นขอแนะนำเป็นคันนี้ก่อนเลยคันนี้ก็จะเป็น ATTRAGE นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นรุ่น GLS Limited นะคะ ก็มาดูที่โฉมหน้าของเขานะคะ ตรงกระจังหน้า กระจังหน้าเขาจะแต่งเป็นโครเมียมรมดำนะคะ เป็นโครเมียมรมดำ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกและแต่งไฟครอบไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ของ Mirage บ้าง Mirage คันนี้รุ่น สองพันสิบแปด นะคะ GLS Limited เหมือนกัน แต่ปีใหม่กว่า สอง ปีนะคะ คันนี้ คันนี้รูปลักษณ์เขาจะดูสวยกว่า โฉบเฉี่ยวกว่า สปอร์ตกว่า แต่แล้วไฟหน้าเขาก็จะเป็นรุ่นใหม่กว่า ก็คือเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็แต่งตรงนี้ แอล อี ดี นะคะ ครอบไฟล่าง แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีชุดโครเมียมตรงนี้ด้วย คือรูปลักษณ์เขาจะดูโฉบเฉี่ยวกว่า สปอร์ตกว่า สวยงามกว่า แต่ก็สวยทั้งคู่ ประหยัดน้ำมันทั้งคู่ อ่า เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างเลยนะคะ ภายในของเขาว่าที่จริงแล้วเหมือนกันเลย เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกัน GLS Limited อุปกรณ์ที่เขาให้มา เทคโนโลยีที่เขาให้มา เขาให้มาออปชั่นมาเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู Mirage ก่อนอ่ะ ล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเนาะ two-tone ขอบ สิบห้า นะคะ ขอบ สิบห้า กระจกมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าแล้วนะคะ กุญแจนะคะ เห็นเจ้าปุ่มนี้ไหมคะ เจ้าปุ่มนี้มันไม่ใช่ส่วนเกินนะคะ <laughs> มันเป็นปุ่มเหมือนปุ่มอัจฉริยะนั่นเองก็คือกุญแจของเขานะคะ กุญแจนี้อยู่ในกระเป๋ามิ้นนะ กุญแจนี้อยู่ในกระเป๋ามิ้นนะคะ มิ้นไม่ได้ถือนะ ไม่ได้กดอะไรเลย อ่า แค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว ลูกค้าก็สามารถล็อกรถ อันนี้ล็อกรถนะคะ อ่า แล้วก็ปลดล็อก ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย แค่มีกุญแจอยู่ในกระเป๋า โดยที่ลูกค้าไม่ต้องถือกุญแจไม่ต้องกดอะไรนะคะ ถือเรียกว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นรุ่นหุ้มหนังนะคะ แบบสามก้านนะคะ ดีไซน์ใหม่เลย เป็นสี piano black นะคะ มีปุ่มเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็มีปุ่มอันนี้ รับคำสั่งด้วยเสียง โทรเข้า รับสาย รับสายวางสายนะคะ ปรับเสียงขึ้นลง เพิ่มลดนะคะแล้วการใช้งานของเขาอ่า ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม push start นะคะสามารถสตาร์ทด้วยแค่นิ้วชี้นิ้วเดียวโดยที่ลูกค้าไม่ต้องบิดกุญแจนะคะเพราะเขาเป็นกุญแจเดชะ ก็แค่กดปุ่มคันนี้พร้อมเหยียบเบรกนะคะ อ่า รถของท่านก็จะทำงานนะคะทำการสตาร์ทนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะปี สองพันสิบแปด วิ่งมาขนาดนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะคะไม่ใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะเขาก็มีหน้าจอมาให้นะคะหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมโทรศัพท์ของเราได้เปิดวิทยุระบบสัมผัสเลยหรือจะปรับที่พวงมาลัยนะคะได้หมดแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Air Auto แล้วนะคะถ้าลูกค้าจะเปิดแอร์ กดคำว่า Auto นะคะ ปรับอุณหภูมิ แต่เขาสามารถคำนวณความร้อนความเย็นในห้องโดยสารได้เลยนะคะแล้วถ้าลูกค้าจะปิดก็ off เนาะ ใช้งานไม่ยากนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เจ้าคันนี้นะคะก็จะมีปุ่มอันนี้นะคะคือเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะตรง ด้านหน้านะคะตรงพร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำนะคะเป็นระบบเสริมความปลอดภัยโดยระบบ จะประเมินระยะห่างจากรถยนต์คันหน้านะคะจะมีเฉพาะรุ่น GLS นะคะ Limited เท่านั้นนะคะและรุ่น GLS นะคะได้ออปชั่นครบเลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ อ่า อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นภายในสีดำนะคะเบาะหนังนะคะเดินด้ายแดงจะเป็นรุ่นเฉพาะของ GLS Limited เลยนะคะเบาะหนังเดินด้ายแดงแบบนี้ที่สำคัญเขามีออปชั่นเล็กๆน้อยๆนะคะมีที่วางแขนคนขับด้วยนะคะเก๋ๆเลย
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะก็เบาะอันนี้สามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะเดี๋ยวมินพับให้ดูแค่ลูกค้าดึงนะคะดึงตรงนี้ ดึงง่ายมากเลยดังกึก โอ๊ยลงแล้ว ใช้งานง่ายมากเลยนะคะลูกค้าสามารถปูที่นอนนอนได้เลยนะคะระหว่างการเดินทางนะคะเพราะมันกว้างจริงๆนอนได้ สองถึงสาม คนเลยทีเดียวค่ะตอนนี้มินก็อยู่ที่ภายในของ ATTRAGE นะคะจะเห็นได้ว่านะคะภายในของเขานะคะจะเหมือนกันเลยนะคะรูปลักษณ์เรือนพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าจะเป็นไมค์ปุ่ม push start ปุ่มกันลื่นไถลปุ่มแจ้งเตือนการชนด้านหน้าหรือว่าจะเป็นหน้าจอ Air Auto ภายในของเขา ATTRAGE จะเหมือนกับ Mirage เลยนะคะแต่ว่าเขาจะเพิ่มลูกเล่นมาก็คือเป็นมีกล้องมองหลังกล้องถอยจอดให้นะคะอ่าส่วนไมค์คันนี้มาดูไมค์คันนี้นะคะ ไมค์คันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะปี สองพันสิบหก อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาก็เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะอันนี้มิ้นถือของมาไม่มีมือเปิดเลยนะคะ อ่าประตูเขาเปิดเองได้ค่ะผีหลอก อ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็คือว่า เรากุญแจนี้นะคะเขาสามารถกดปุ่มท้ายนะคะปุ่มที่สามนะคะสามารถเปิดท้ายเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดตรงนี้เลยนะคะให้ยุ่งยากหรือแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะคะลูกค้ากดตรงนี้ อ่า สัมภาระเขากว้างนะคะช่องเก็บสัมภาระเขากว้าง มีไฟช่องเก็บสัมภาระด้วยนะคะ รุ่นนี้มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ เป็นกล้องมองหลังถอยจอดเนาะค่ะ สำหรับเจ้าสองคันนี้นะคะเขาก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเหมือนกันนะคะให้แรงม้าที่เจ็ดสิบแปดแรงม้านะคะทั้งประหยัดนะคะ ทั้งแรงนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสองคันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง เรามาดูห้องเครื่องนะคะของคันเจ้าคันมิลาดกันก่อนอ่าดูที่ฝากระโปรง น็อต ไม่ขยับนะคะ รถเราไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมนะคะป้ายมอกนะคะ อยู่ครบ เป็นอีโคคาร์นะคะที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับมิตซูนะคะ อ่ามาดูเครื่องของเจ้า ATTRAGE กันบ้างนะคะเครื่อง ATTRAGE นะคะฝากระโปรงป้ายมอก รถเดิมๆนะคะดูขอบคานน็อตเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือเป็นชื่อของเขานั่นเอง Eco Car นะคะ อ่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสองสำหรับสองรุ่นนี้นะคะก็รีวิวแนะนำนะคะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะคะก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะคะออปชั่นคล้ายๆกันเลยเพราะเป็นรุ่น GLS Limited เหมือนกันนะคะจะแตกต่างกันแค่รูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมิ้นขอมาพูดถึงเรื่องราคานะคะสำหรับเจ้า ATTRAGE ซีดานคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน อันนี้คือราคาหน้าเต็นท์นะคะแต่ถ้าลูกค้านะคะบอกว่ามาดูมาจาก YouTube นะคะมิ้นลดให้ไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลดไปเลยนะคะคันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะปี สองพันสิบหก ราคาปัจจุบันหน้าเต็นท์ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะแต่ถ้าลูกค้าดูมาจาก YouTube แล้วลูกค้ามาดูหน้าร้านนะคะบอกเลยนะคะว่าลดไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน เลยนะคะอ่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะมิลาดนะคะปีปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ปกติหน้าร้านเรานะคะจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าดูมาจาก YouTube นะคะ เอาไปเลยค่ะ ลดไปเลย หมื่นเก้าพัน นะคะ ลดไปเลย หมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับลูกค้า YouTube เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube เท่านั้นนะคะ เป็นไงคะ ตัดสินใจไม่ยากเลยนะคะสำหรับ สอง คันนี้ รักซีดานเลือก ATTRAGE รักแฮชแบ็กเลือก MIRAGE นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจรถของเรานะคะ ใช้เงินออกรถนะคะพันเดียวนะคะ จบทุกอย่างคอนเซปต์เดิมนะคะ ฟรีค่าประกัน ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัด ฟรีดูแลเครื่องและเกียร์ถึง หนึ่ง ปีเต็มนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเต็นท์ พี เอส อ่างศิลาของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปอะไรแนะนำต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ